สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายครับใน วันนี้มีพี่น้องทีมงานเครือข่ายเรานะครับ ซื้อหนูเนื้อครับนะครับ เอาแบบเป็นๆไปนะครับไปชำแหละเองนะครับผมนะครับ นี่เลยเลือกเอาเต็มที่ครับผมหนีบเอาหนีบเอานะครับ เรามีทั้งแบบ ชำแหละแล้วนะครับ แล้วก็ แบบที่เป็นๆนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ จะเอาไป แปรรูปขายเองนะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับมาจับเอาเต็มที่นะครับผม
ว่าผมก็ผมก็กุ้งหมูอะ คีบง่ายไหม
ลองดูที่ฟาร์มเราบริการเป็นกันเองครับเลือกเอาเลยนะครับ จับหนีบจับหนีบเลยนะครับผม เอาตัวโตๆไซส์โตๆไซส์เล็กๆอันไหนก็เลือกเอาได้เลย นะครับ บริการเป็นกันเองนะครับผมนะครับ นี่แล้วเรามาชั่งนะครับ
โลที่สอง
เลือกเอาเลือกเอานะครับผม หนูเนื้อนะครับ เรามีทั้งพ่อแม่พันธุ์และหนูเนื้อไปบริการนะครับ ฟาร์มเราเน้นหนูเนื้อเป็นหลักแล้วนะครับ ตลาดหนูเนื้อเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ไว้สำหรับ คนบริโภคนะครับผม หนูเนื้อก็เป็นหนูที่มีตำหนิหนูอะไรครับไม่สวยกัดหงกัดหางกันอะไรครับนะครับผม มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ฝั่งโซนฝั่งนู้นจะเป็นหนูเนื้อนะครับผมนะ ลูกค้าจากลำปางก็โทรมาจองไว้30 กิโลนะครับ ต้นเดือนหน้านะครับผม แล้วเราจะ ขุนแล้วก็เอาจากทีมงานเก็บไว้ให้นะครับผมนะครับ ตลาดหนูเนื้อ ไปได้สบายนะครับผมนะครับ ขายวันละโล2 โลก็มีรายได้เข้ามาใช้จ่ายในครัวเรือนเรานะครับผม เลี้ยงหนูอย่าหวังแต่ขายจะพันนะครับ การตลาดแข่งขันกันสูงนะครับพ่อแม่พันธุ์เนาะ ทั้งทำได้จริงและได้ไม่จริงนะครับ เพราะว่า ตลาดพ่อแม่พันธุ์อ่ะมัน ขายได้กำไรดีอยู่แล้วนะครับบนหนูเนื้อกำไรโล10 บาท20 บาท30 บาทนะครับ แต่พ่อแม่พันธุ์นี่ มัน จะได้ พ่อแม่พันธุ์ได้กำไรดีแต่ว่า ไม่ยั่งยืนเหมือนหนูเนื้อนะครับ หนูเนื้อนี่เราขายได้ตลอดนะครับผมนะครับ ก็มาดูได้นะครับ มาดู การเลี้ยงการ อะไรที่ฟาร์มได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ที่ฟาร์มเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากเราไปเลี้ยงนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ วิธีการเลี้ยงการแปรรูปการตลาดยังไงนะครับ แนะนำฟรีนะครับที่ฟาร์มนะครับ บริการด้วยใจนะครับ ชอบแบบไหนรุ่นไหนบอกได้นะครับ ที่ฟาร์มนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงคนเดียวเนาะมีทีมงานช่วยกันเลี้ยงนะครับ อยู่กันแบบครอบครัวแบบพี่น้องเนี่ยครับ ผมผลิตไม่ทันผมก็ต้องให้พี่ทีมงานพี่น้องเครือข่ายช่วยด้วยนะครับที่เอาหนูจากผมไปเลี้ยงนะครับผม ฟาร์มเล็กๆครับเนี่ยครับเริ่มต้นจากไม่กี่บ่อนะครับ พัฒนาปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยๆนะครับพัฒนาการเลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ จนคนรู้จักนะครับ ผมสามารถเลี้ยงและส่งขายต่างประเทศได้นะครับเคยส่งไปเกาหลีก็เคยนะครับ ลูกค้าฮ่องกงก็สั่งนะครับผม แล้วก็ล่าสุดนี้จะส่งไปให้พี่น้อง ทีมงานทางฝั่งสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับผม พ่อแม่พันธุ์ก็เอาไปชุดแรกก่อนนะครับผม พี่น้องฝั่งลาวติดต่อเข้ามาเยอะนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจนะครับ ที่ โทรมา ปรึกษาวิธีการเลี้ยงการตลาดนะครับ ต่างๆนะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ